นี่ไม่ใช่รถที่ขนแรงงานต่างด้าวแต่เป็นรถตลาดที่บรรจุนักดนตรีและการนอนกระดิกเท้า การนอนสไลด์โทรศัพท์นั้นบ่งบอกถึงอารมณ์ที่สุนทรี แต่อย่างไรก็ตาม การตั้งสายกีตาร์ก่อนขึ้นโชว์นั้นก็เป็นอะไรที่ซีเรียสสำหรับคุณจอห์นแม็กอาเธอร์ มือกีตาร์ชาวร็อก จากโปแลนด์ เอฟเฟกต์หรือว่าขุมพลังที่คุณจอห์นแม็กอาเธอร์ใช้นั้นคือ จี ที แปดหมื่น เรียกได้ว่านั่ง time machine ของโดเรมอนไปซื้อจากโลกอนาคตมาเลยทีเดียวนะ และชิ้นส่วนวงกลมที่รื้อมาจากวัดหรือเรียกว่าชิ้นส่วนของกองเพล และก็ หนังควายแท้ที่ประดับประดาบนหน้ากองเวลาจูนแต่ละครั้งนี้ก็ต้องเอา ไฟมาลนนะแล้วก็เครื่องคิดเลขที่ซื้อจากตลาดนัดคลองถม แถวแถวอำเภอเดช นี่ฝั่งนี้ก็มือกีตาร์ของเราก็กำลังบีบนวดคลึงให้สายกีตาร์นั้นอ่อนเพราะว่ามันทำมาจากสายเบรกจักรยาน และโพยเลข ที่ยังไม่ได้จ่ายของอาจารย์นม แซกตัวนี้ที่มองแล้วคุ้นๆที่อาจจะหลุดมาจากโรงจำนำราคาห้าสิบห้าบาท ให้ตายสิมันเป็นแซกหลุดจำนำ นี่เธอเอ่อพยายามที่จะป้อนเอ่อ ป้อนอะไรสักอย่างให้กับมือกลองนี่ถ้าหลายๆคนสังเกตนะอาจจะได้ยินเสียงเอ่อร้องโอยโอยของเอ่อคุณจอห์นแม็กอาเธอร์ที่เอ่อ อาจจะออนซอน ออนซอนในเอ่อเลือบ มันเยี่ยมไปเลย นี่คือการเอ่อสะบัดเอ่อสะบัดสะโพกเข้ากับจังหวะแชนะ ศูนย์สามเจ็ด Express ถูกตั้งไว้เสิร์ฟเอ่อคุณชายนม ที่ยิ้มกลุ้มกลิ่มแล้วก็โบกมือเอ่อทักทายแฟนเพลง ท่วงทำนองที่เป่าออกไปนั้นก็เป็นการเป่าแบบ อีลากอีเลียนะ ตาอาจจะสวดออกมาได้ถ้าเป่าแรง จากนั้นผมก็เลยย้ายมุมมายืนถ่ายตรงนี้เพราะว่าเกิดความสงสัยว่า น้องคนนี้นั้น สักอะไรที่สะโพกของเธอ อ๋อไม่ใช่สะโพกสิต้องเป็นแผ่นหลังที่อยู่ใกล้ๆแถวห้องเอ่อ ห้องดาก แล้วมันทำให้เอ่อคุณจอห์นแม็กอาเธอร์นั้นบีบคลึงสายเอ่อสายลวดที่ทำมาจากเบรกจักรยานนั้นได้เมามันเลยทีเดียว นี่ ถ้ามองไม่ผิดที่ผม คิดว่าเธอนั้นเอ่อสัก สักรูปเสือนะ นี่ โอ้งัด โอ้ มัน นี่เสือจริงๆ เสือจริงๆ มันทำให้หลายๆคนนั้นเอ่อเห็นแล้วก็จะเอ่ออยากขี่เสือนะ นี่ยิ่งจังหวะงัดเด้าแล้วนะมันอาจจะทำให้เอ่อ หัวใจเอ่อ ชายนมนั้น ตกอยู่ในภวังค์ ถึงแม้ ผู้ใดสิแนมว่าผมนี่ เล่นดนตรีเพื่อ เพื่อดาก หรือว่าจิ๋ม หรือล่อง หรือหลืบเอ่ออิหยังก็ช่าง ผมเล่นดนตรีเพราะว่า เอ่อจิ๋ม บ่แม่นเพราะว่า ใจผมมัก จากใจชายหนุ่ม